มีคอมเมนต์นะครับ น้ำมันเยอะมากชูรสก็เยอะมากนะครับ ก็ อ่ะ น้ำตาลทรายแดงครับ ชูรสครับ ไม่ต้องใส่ครับ เยอะเยอะมันเยอะมากครับ ไม่ต้องใส่ครับรสดีครับ เดี๋ยวมีคนบอกรสดีเยอะมากก็ไม่ต้องใส่ครับ อ่ะแม็กกี้แทนครับออร์แกนิกเลยนะ แบบนี้แบบออร์แกนิกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันครับ นี่นะครับ กระทะร้อนใส่น้ำมันเกลี่ยให้ทั่วกระทะนะครับเหล็ก อ่า แล้วพี่เขาบอกว่าน้ำมันเยอะนะครับอ้าวเลย เทออกให้หมดครับ ไม่ต้องใส่มันละน้ำมันนะใส่แค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวพี่คอยดูนะ ว่าเวลาผัดอาหารมันจะแห้งแค่ไหน อัน นี่นะครับ เวลาเราผัดข้าวนะครับ น้ำมันไม่ถึง